อาจุปะสอยจุเนาะเู้อยู่ไก่กธรรมาสร์มาเห็ดแบบเซฟนะเหตุอะไรเขาเนาะวันนั้นซีมันซื่อเลยไม่กินลายซ เน่าหนักบพี่เราโอ้ไลยเลยครับหอมหอมบัวกินไข่ใบคาแขวนโมดบะมี่เอากินเนียงปลาเด้อพี่น้องเด้อกินเนียงปลาเด้อเมาข้าววนนี้นี่ดังๆนะจังมดนยืน หองดังๆจูบได้ยินมาครับสิบเกินเมียงปลาเด้พี่น้องได้กินเมียงปลาเด้อนนี่นงปลาเอฮแต้องแก้มมึงจะได้เคิยังรมันกับดังมึงนะแชเลยักกระโดฮมันต้องโดนนี่มันต้องโดนนี่ต้องโดนฮ่าฮ่ามาเลยของสียมงบเปนห้องแก้มแล้วกแก้ว หอมแก้มหอมหอมบัวหอมบัวหมวกกับใบน้องเรนยังช่วยไปเช็คสัตว์นะเทมหมวกนะเรนยังสักเทียมสุดสุดสุดิแบบสไตล์คนมองย่องน้องพี่น้องเนาะอื่าค่อยๆค่อยๆเอาข่าวเด้อแจ็คแสบที่หมวกเจียวบนท้าหนีบเว้ยนะ อ้าวอ้าวอ้าวปลากรวดไม่เสียไม่เสียหับเร้าหับเร้าไม่ใช่ปลาเสียเอาไหมหักอะไรบ้างเอาจะกินไหนหักกุ้งก้อยเนี่ยอย่างอ่ะอันนี้เนี่ยแล้วแม่จะบานหักกุ้งก้อยเลยอันนี้กินเนี่ยหักอ่ะมามาเอาไอ้ตัวมุกตัวอะไรน่ะ ตัวอะไรตัวใหกลิ่นดูมึงว่าไหนมาหมูเลาแม่ข่าวเดี๋ยวมาเฉลี่ยวนานหมูว่าตัวแสบัวกรเสียมสิตะวันหมูพระอะไรเนี่ยพระน่าเบื่อไ

มันมันเลยมันมันราิมันมันมักพริกเนี่ยได้เสีามเดี๋ยนะฮะยกปัวนด้แม่กเสียบาเลยเออห้วกระบอละพอเมจะขับมือกล่องเนาะมงเดิ๋ยามอยู่ที่เขาโซ่กันหซอยแถวโอ้ยเศบโอ้กพักี่อจะด้วบร้อยพอซอยจุนอะไรส่ามบนีานอกขอมั ป่าอันนี้คือซอยผ้าหนังใส่น้ำหนักหนักเลมะเพาะอะได้ยังเนี่ยน้านมะพอแล้วรกันเนี่ยพอแล้วปลามะเพาะมะพอแล้วแก้วปลาตัเนี้พักได้วกินเนี่ยที่เราเคลื่อนมา ทำมาถึนองนออยู่อกก่อนฝนเลื่อจะทำจะทำหนึ่งอา้าวรอบเพี้ยทำเดียวทำเดียวหัวเรื่องใจงามเนอะว่าหักได้จังใคจากินหนลัง <c oughs> ห้อเกีียวมาคนนี้ไม่เกียวมา Kim loại lấy hiệp cộng lắm. Nuộc lưng là. mày không có gì không có gì. Tell them a lion. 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 Tell

นี่คือ <laughs> <laughs>